สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาอัปเดตมะเขือ เจ้าพระยานะคะ วันนี้มามีโอกาสได้มาสวนนะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะวันนี้วันที่8นะคะ8มีนา 2565นะคะ ช่วงเวลาตอนนี้ก็แดดออกเยอะอยู่นะคะ ระยะ3 โมงเช้านะเพื่อนๆแต่แดดมันแรงมากเลยนะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดู การเจริญเติบโตนะคะ ก็โตขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ โตได้ประมาณ เมตร 20แล้วนะคะเพื่อนๆดู วันนี้วันหยุดค่ะไม่ได้ไปขายของ ช่วงนี้โควิดระบาดนะคะ โควิด ไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ชัยภูมิ ตลาด1ตลาดเทศบาล1กับเทศบาล2เขาให้ ปิดทำความสะอาด 3 วันนะคะ วันนี้เริ่มต้นคือวันที่1นะคะ วันนี้ก็เลยหยุดไม่ได้ไปขายของก่อนเนาะ มาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะคะ อัปเดตดูนะคะ การเจริญเติบโต ยังไม่ทันได้เก็บเลยเพื่อนๆ หาตลาดออกยังไม่เจอเลย ใครสนใจนะคะ สั่งทักแชทมาได้นะคะ ส่งตรงเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ไปตลาด 2-3 วันนี้ลูกมะเขืออาจจะใหญ่ขึ้นเยอะเลยทีเดียว ฝั่งนี้ เห็นไหมแสงเยอะนิดนึงเนาะฝั่งนี้ เขือเปาะ โอ้เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ ฝั่งนั้นจะเป็นใบกะเพรา เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมแล้วกันเนาะฝั่งนี้ดูมะเขือยาวก่อน มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือยาว มะเขือยาวก็จะต้นสูงกว่า มะเขือเปราะแล้วนะคะ ก็ประมาณเมตร 40-50นะ อันนี้ต้นเล็กนะแต่ดู ลูกสองลูกนี้สิ นั่น ลูกใหญ่อยู่นะ ต้นยังไม่สูงเลยมีลูกแล้ว นะดูดิ สองลูกนี้พร้อมเก็บแล้วนะวันนี้น่าจะได้เก็บนะคะ จำเป็นต้องเก็บนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะเดี๋ยวมันจะโตเกินไป ลูกมันก็จะใหญ่เกินไปอาจจะดูเหมือนจะแก่แต่จริงๆไม่ได้แก่นะเพื่อนๆอวบใหญ่นะคะน่ากิน เวลาไปย่างเนี่ย จะได้รสชาตินะคะได้รสหวาน เพราะว่าเราเพิ่งเก็บไปใหม่ๆเนาะ ลมแรงมากเลยเพื่อนๆวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงมากสังเกตดูต้นมะพร้าวได้ เมื่อวานเหมือนจะแรงแรงมากๆอะค่ะทั้งลมทั้งฝนไปไหนไม่ได้เลยอยู่แต่บ้าน ออกมาสวนก็ไม่ได้ ฝั่งนี้ ลูกเยอะเหมือนกันค่ะ เยอะนะดู กำลังจะโต หลายเยอะเลย ทีนี้ไปฝั่งนี้กัน ตรงนี้ไถไว้ค่ะ เผื่อจะได้ หาพันธุ์ผักมาลงเนาะไถไว้ เดี๋ยวหญ้ามันขึ้นเราต้องไถได้หญ้าได้ดินไว้ ยังไม่เชิงลูกใหญ่เนาะเพื่อนยังต้องรออีกก่อน แบบนี้จะเป็นรุ่นๆไป คุณต้องรอก่อน แบบนี้ก็ใหญ่แล้วนะ อีกนิดเดียวมันจะถึงพื้นแล้วอะ ถ้าถึงพื้นแบบนี้เพื่อนๆ อากาศมันร้อนเงี้ยค่ะ ช่วงปลายของมะเขือยาวมันจะโดนดินที่มันร้อน นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็เก็บได้แล้วแหละวันนี้ ได้ยินไหมคะ เสียงชัดไหมเนี่ย ลมค่อนข้างแรงนะคะ จะเดินพาเลาะไปทางฝั่งนู้น ตรงเตงตรงเตงเลยฝั่งนี้ ดูดิก้าน ลมมันพัดเมื่อคืนแน่เลยเนี่ย ดูดิ ลม ใบหักฉีก เหี่ยวเลยเพื่อนๆ น่าสงสารจัง เก็บมันก่อนไหม น่าสงสารจัง เข้าบ้านแล้วกัน เหมือนแม่ลูกไหม มีแม่กับลูกฮะ น่ะ อ๋อ นั่นแหละค่ะ อันนี้วิวข้างล่าง วิวข้างล่าง มองไปถึงข้างบน พาเข้าตรงกลางร่องดีกว่า นี่ ช่วงนี้ไวรัสโคโรนาระบาดเยอะมากเลยเพื่อนๆ เมื่อวานไปฉีดวัคซีนมาแล้ว อาการเมื่อยล้าแขนนะคะ ปวดแขนมากนะคะ ยังไม่ดีขึ้น <laughs> ยังกินยาอยู่ทุก4 ชั่วโมงก็ จะเพลียๆล้าๆแขนด้วย พอดีเลยไม่ได้ไปตลาดพักผ่อนค่ะ ไปดูลูกนี้สวยจัง อ๊บ ยังไม่โตนะเนี่ย สักหน่อยอีกสักหน่อยนะ